โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมตกปลาอีกแล้วนะ ในหนึ่งใน map ของ Roblox นะจ๊ะ <laughs> คลิปนี้มันไม่ใช่คลิปเบ็ดแต่อย่างใดนะ นี่เดี๋ยวเราจะมาโชว์กันนะผมตกปลาภายใน1 วิ นี่ไปโยนเหยื่อเลยนะ ปั๊บ เนี่ย ไม่ต้องกดเช็คนะครับผม โยนปุ๊บขึ้นปั๊บ โยนปุ๊บขึ้นปั๊บ นี่ครับผม ไม่ได้ตัดต่อนะ นี่โยนปุ๊บขึ้นจริงนะ คลิปผมไม่ตัดต่ออยู่แล้วนะ ผมขี้เกียจ <laughs> นี่ครับผม โยนปุ๊บขึ้นจริงนะ จะถามว่าพี่ มันเป็นที่ Trident หรือเปล่า Trident ไฮตี้มันก็ตกไวอยู่แล้วหรือเปล่า ใช่ครับผม ทุกคน Trident ไฮตี้มันตกไวมากๆเลยนะ แต่มันก็ยังต้องกดเช็คกันอยู่นะครับผม นี่นะ เรามาดูความสามารถ Trident ดีกว่า นี่เดี๋ยวเรา นี่เอาโอเคอยู่นี่ หลอนไปหมดแล้ว <laughs> นี่ความสามารถ Trident นะผมตกไวเพิ่มขึ้น 20% นะ บวกกับไฮตี้นะครับผม บวกความสามารถเพิ่มขึ้นอีก 55% นะ มันก็ยังไม่ถึง 100% นะครับผม นี่ผม เนี่ย เห็นไหมทุกคน มันก็ยังต้องเช็คนะครับผม มันก็ยังนานอยู่นะ แต่ทุกคนไม่ต้องใส่ใจเรื่องนี้นะครับผม เพราะเราเนี่ย มีสิ่งนี้อยู่ยังไงล่ะ สิ่งที่เรียกว่าเหยื่อลาปิสนะครับผม นี่บวกตกไวเพิ่มขึ้นอีก 35% นะครับผม ทำให้เราแบบโยนไปเนี่ย ปั๊บ นะ ไม่ต้องเช็ค <laughs> ไม่ต้องเขย่าแต่อย่างใดนะ แล้วตัวนี้เนี่ยมันสามารถให้ตกไวขึ้นนะครับผม เนี่ย เออ เออ เอา <laughs> โชว์ของหน่อยลูก <laughs> ฟันหน่อยลูก <laughs> โอ้ย มึงนี่นะ ไม่เป็นใจกับคลิปกูเลยนะ Trident <laughs> แต่ละรอบเนี่ยนะ <laughs> โอเค ทุกคน ก็คือตอนเนี้ยเราจะมีความสามารถของไฮตี้กับเหยื่อตัวนี้นะครับผม เหยื่อลาปิสตัวนี้นะ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถตกไวขึ้นนะ แบบโยนไปแล้วก็ติดเลยนะ ไม่เชื่อคุณดูนี่ นี่ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ Trident แล้วนะ แต่ผมจะใช้ออโรรา นี่ ผมจะใช้เบ็ดออโรราตกให้คุณคนดู เหยื่อเนี่ยผมใส่แล้วนะนี่ โอ้ย ยืดแท้ ปั๊บ เป็นไง ได้เลย โอเค อันนี้เราเจอตอนะ อันนี้คือต่ออย่างหนึ่งนะครับผมมันจะมีค่า progress นะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม progress ลบ30 progress เนี่ย อันเนี้ยคือปัญหานะครับผมอย่างเช่นเนี่ย patch ก่อนๆเนี่ยเราจะมี progress นะอันนี้ลบแค่30นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราจะฟาร์มปลาหมึกนะแล้ว progress เนี่ยมันลบประมาณแบบ80เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะผมไม่ได้ฟาร์มนานแล้ว80หรือ60นั่นแหละมันจะมีอยู่ประมาณเนี้ย ที่เราชอบตกกันอะ เนี่ยอย่างเช่นพวกปลาแบบปลาวาฬเนี่ยเนี่ยพวกปลาวาฬปลาหมึกอะไรพวกเนี้ยมันจะมีค่า progress ที่ลบแบบเยอะมากๆนะครับผม มันจะทำให้เราตกยากนะ แต่สำหรับ patch นี้นะครับผม patch นี้นะเขาอัปเดตเกาะตัวนี้มานะครับ เนี่ยเกาะที่ผมอยู่เนี่ย Forsaken เนี่ยครับผม แล้วพวกปลา mythic เนี่ยที่มันราคาแพงเนี่ยดูไซส์มันทุกคน เนี่ย 1.3 4.4 เนี่ยตัวทำเงินแล้วเนี่ย2ตัวเนี่ย ไซส์เนี่ย เอามาระดับ giant เนี่ยมันรวมกันเนี่ยยังไม่ถึง50เลยมั้งผมว่า มันก็เลยทำสิ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบตกได้ง่ายขึ้นนะครับผมตกได้ง่ายขึ้นแบบมากๆเลยนะ แล้วเบ็ดไวก็เข้ามานะจ๊ะช่วยในปัญหานี้นะมันจะทำให้เราแบบ มีโอกาสตกได้ ตกได้หลายครั้งขึ้นและตกได้เร็วขึ้นนะครับผม แต่ถ้าคุณจะดวงเกลือแบบผมแล้วก็ไม่ออกอย่างนี้ก็อันนี้เป็นที่ดวงนะ ไม่ได้เป็นที่เหยื่อหรืออะไรแต่อย่างใดแต่เป็นที่ดวงนะครับผม ผมแนะนำนะถ้าใครที่ดวงแย่เหมือนผมเนี่ยไปซื้อลัคกี้นะครับผมกับเมอร์ลินนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยคุณเติมลัคกี้ตรงนี้นะ มันจะช่วยคุณได้เยอะนะครับ <laughs> แล้วถ้าใครถามเนี่ยว่าเหยื่อหายังไงนะครับ อันนี้บอกตรงๆนะผมก็จำไม่ค่อยได้นะผม ผมจำไม่ค่อยโอ้ยกดนิ้วพันไปหมด ผมก็จำไม่ค่อยได้นะว่าเหยื่อลาปิสเนี่ยหาจากไหนนะ น่าจะเป็นกล่องแดงหรือเปล่าหรือไม่ก็ตัวปะการังตัวนี้นะผม ทุกคนลองซื้อแล้วก็ไปสุ่มดูนะ เนี่ยเหยื่อเนี่ยหาจากนี้นะครับผมเนี่ย ซื้อพวกกล่องสุ่ม ลองสุ่มหาดูก็ได้นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะหรือว่าจะกล่องแดงนะ อ้าว โอเคครับผมได้จากกล่องแดงจริงๆด้วยนะ ผมจำไม่ได้ <laughs> เพราะผมซื้อมาแล้วผมเปิดทีนึงแล้วผมไม่ค่อยใช้เหยื่อเลยนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันมีพันกว่าแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะเวลาตกเนี่ย ดวงกับเบ็ดล้วนๆเลยนะจนผมได้รู้สึกได้ว่า เออ ถ้าเราเอาไอ้พวก speed เนี่ยมารวมกันเนี่ยมันจะตกไวขึ้นแค่ไหนนะแล้วผมก็ลองเนี่ย test ให้ทุกคนดูมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับผม ปั๊บเนี่ย โยนผมขึ้นเลย โอเคแล้วก็จะมีการแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราใส่ไฮตี้เนี่ยผมแนะนำเนี่ยเป็นตัวออโรรานะถ้าเราจะทำเบ็ดไวนะผมแนะนำออโรรากับ Trident นะครับ สองอันนี้ออโรรากับ Trident นะถ้าทำไฮตี้เพราะว่าตัว Trident เนี่ย มันจะเป็นเบ็ดที่ตกได้ไวมากๆนะผมมันจะมีเอฟเฟกต์แบบฟันปลาแบบ ทุกคนเห็นนะมันจะมีฟันปลาเนี่ยมันจะทำให้ค่าแถบข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวไปตรงน้ำก่อน <laughs> มันจะฟันปลาเนี่ยมันจะทำให้แบบเราตกไวขึ้นนะครับผมตรงเนี้ยแบบปั๊บ มันมีเอฟเฟกต์แบบฟันปลาฟันอะไรลูก ทุกคนเชื่อว่าตกขึ้นแล้วมันยังไม่ฟัน แม่งเอ๋ยพอจะทำคลิปนี่นะ Trident มันจะมีปัญหาผมบ่อยๆนะผมมันจะฟันTrident เนี่ยมันจะฟันปลาให้นะผมเป็นแหล่งสีส้มๆอย่างเงี้ย อ่ะมันจะฟันปลานะผมมันจะทำให้ค่าไอ้แถบข้างล่างเนี่ยเพิ่มขึ้นไวมากนะ แล้วมันจะทำให้เราตกไวขึ้นอีกนะปกติเนี่ยประมาณ มันจะฟันแบบมันจะมีแบบฟันรัวๆด้วยนะผมมันจะมีฟันแบบ5 ที 6 ทีติดอะไรพวกเนี้ย เอาง่ายๆคือมันสามารถฟันจนแบบ ทุกคนไม่ต้องขยับไอตัวค่าแถบนั้นเลยก็ได้นะถ้าทุกคนดวงดีพอ เนี่ยครับผม ก็คือจะที่ผมจะแนะนำก็คือ ตัวนี้ Trident ถ้าเราจะหาปลาแบบปลา mythic จำนวนมากเพื่อไปขาย เน้นจำนวนก็คือจะเป็นตัว Trident แต่ถ้าทุกคนจะเน้นแบบตัวเดียวแบบตุ้ม ตัวเดียวแบบรวยเลยก็น่าจะเป็นออโรราครับผม เพราะว่าออโรราเนี่ยปลาตัวหนึ่งเนี่ยปลาทองตัวหนึ่งเนี่ยที่เราตกข้างบนเนี่ยปลาทองตัวหนึ่งเนี่ยไอตัวเนี้ย เอาเป็นว่าปลาทองข้างบนเนี่ย เขาถือไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะเอาเป็นว่าปลาทองตัวหนึ่งเนี่ยข้างบนเนี่ยที่เป็นสีออโรราเนี่ยเราจะได้ตัวหนึ่งเนี่ย20,000ขึ้นนะครับผม ซึ่งถ้าเราได้สีออโรราที่เป็นตัวนี้ สีออโรราที่เป็นตัวปลาทองเนี่ย เราจะได้ตัวหนึ่งเนี่ย20,000ขึ้นนะแต่ถ้าเราได้ปลาตัวธรรมดาเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่นะผมก็ไม่เคย สงสัยเลยฮะกดขายออย่างเดียว <laughs> โอเค ตัวหนึ่งเนี่ย2,000นะครับผม2,800เนี่ยนะ เนี่ยทุกคนเนี่ยวิธีการฟาร์มนะครับผมมันก็จะมีที่ผมแนะนำเนี่ยอยู่2เบ็ดนะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถสอบถามได้นะพิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมไปตอบนะครับผม ถ้าผมว่างตอบเดี๋ยวผมจะไปตอบนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะบ๊ายบาย